ถ้าคุณครูท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วม นะครับทรัพย์สินเสียหายเนี่ยก็ให้รายงานเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะส่งไปที่ทางสกสคส่วนกลางของเรานะครับ เพื่อจะดูแลคุณครูตรงส่วนนี้ครับ
ท่านเลขาธิการครับฝากถึงเพื่อนครูแล้วก็เพื่อนผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาสักนิดหนึ่งครับ
ก็วันนี้ก็อยากฝากกราบเรียนไปยังบรรดาผู้ประกอบวิชาชีพครูทั้งประเทศนะครับ ส่วนที่ประสบปัญหาก็ให้ อดทนให้มีขวัญกำลังใจ เพราะว่าวันนี้มีส่วนที่รับผิดชอบจะมาดูแลให้ความช่วยเหลืออยู่ ส่วนที่ไม่ประสบปัญหาก็ ให้หาวิธีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ว่ามีส่วนไหนที่จะพอช่วยเหลือได้ นะครับ เป็นทรัพย์สินเงินทองสิ่งของหรือจะเป็น ภูมิปัญญาหรือแนวคิดดีๆไอเดียดีก็มาเติมเต็มช่วยกัน เพราะว่าปัญหานี้คงไม่เกิดครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วคงจะมีมาอีกตลอดเวลาเท่าที่ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำอย่างเงี้ยนะก็คงจะต้องเตรียมการในระยะยาวเพื่อจะแก้ไขปัญหานี้ต่อไป
ครับสำหรับวันนี้ครูไทยสเตชันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเลขาธิการ khurusapha ท่านองค์กรอมรศิรินันท์ท่านดร.อเนกกรรมการ khurusapha แล้วก็คุณครูที่ร่วมคณะในวันนี้ทุกท่านกราบขอบคุณทุกท่านครับ
นะครับ
วิกฤตการณ์น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้อาจจะสร้างความสูญเสียให้กับสังคมไทย ชีวิตของคนไทยอย่างมหาศาล แต่ในวิกฤตการณ์ย่อมมีโอกาส ในวันนี้ เราได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือ ความสมัครสมานสามัคคี ซึ่งเป็นลักษณะวิสัยของไทยแท้ในการช่วยเหลือกันยามตกทุกข์ได้ยาก สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะนำพาสังคมไทยของเราให้เจริญก้าวหน้าและพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป เรารายการครูไทยสเตชัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราก็คาดหวังว่าสังคมของเราจะก้าวผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกัน และก็นำประเทศชาติไปสู่ของการพัฒนาอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาถึงช่วงส่งความเห็นท้ายรายการกับวารสารวิทยาจารย์ค่ะ ท่านมีความเห็นอย่างไรกับการกระจายอำนาจของ khurusapha สู่การจัดตั้ง khurusapha เขตพื้นที่การศึกษา ก็ส่งความเห็นเข้ามาได้ค่ะ เขียนไปรษณียบัตรส่งเข้ามาที่สำนักงานเลขาธิการ khurusapha ค่ะ ผู้โชคดี 10 ท่านจะได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิก นิตยสารวิทยาจารย์ฟรี 1 ปี พร้อมทั้งรับเสื้อยืดและของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ วันนี้เวลาของ True Thai Station หมดลงแล้ว เรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ